ค่ะคูน้ำคันดินเกิดเมื่อใดนะคะคูน้ำคันดิน ในสังคมต่างๆในเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาเนาะปัจจัยคูน้ำคันดินเกิดขึ้นในสมัยการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรสังคมมีชนชั้นมีการจัดสรรแรงงานต่างๆด้านความเจริญทางเทคโนโลยีเหล็กเกษตรกรรมเศรษฐกิจการค้าขายขยายตัวการติดต่อกับอารยธรรมอื่นโดยเฉพาะอินเดีย อันนี้ชุมชนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายโดยส่วนใหญ่มักมีการอยู่อาศัยต่อเนื่องมาเป็นยุค ประวัติศาสตร์หรือเมือง ทวารวดีคูน้ำคันดินกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโบราณสมัยทวารวดี ทีนี้เรามาดูเมืองคูน้ำคันดินเมืองสมัยทวารวดีก็จะเป็นในลักษณะเมืองแบบนี้นะคะเป็นเมืองเก่าเนาะ ในคูน้ำคันดินในแผ่นดินอีสานนั้นนะคะเราก็มักจะพบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมักมีภูมิประเทศใหญ่เป็นที่ราบสูงมีแอ่งที่ราบขนาดใหญ่สองแอ่ง คือแอ่งสกลนครแอ่งโคราชส่วนสภาพธรณีวิทยารองรับด้วยชั้นหินทรายและชั้นหินที่เมืองเมืองเกลือแทรกอยู่ในบริเวณที่ราบอีสานมีแม่น้ำสำคัญหลายสายคือแม่น้ำโขงแม่น้ำสงครามแม่น้ำชีแม่น้ำมูลสำหรับร่องรอยคูน้ำคันดินในเมืองโบราณส่วนมากจะตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำมูลและลุ่มแม่น้ำชี ทีนี้เรามาดูเมืองขอนแก่นนะคะในพื้นเมืองขอนแก่นปัจจุบันที่เป็นเมืองโบราณที่มีร่องรอย คูน้ำคันดินนะคะ อย่างน้อยจะมีอยู่ประมาณสิบสามเมือง นะคะบางชุมชนปรากฏหลักฐานการเข้ามาอยู่อาศัยของมนุษย์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องสมัยทวารวดีสมัยเขมรวัฒนธรรมเขมรสมัยล้านช้างสมัยรัตนโกสินทร์ชุมชนหรือเมืองโบราณเหล่านี้จะกระจายตัวบริเวณลุ่มน้ำต่างๆในจังหวัดขอนแก่นลักษณะโดยทั่วไปของเมืองมีรูปร่างเป็นวงรีและวงกลม บางแห่งมีคูน้ำคันดินชั้นเดียวหรือสองชั้นเชื่อมกันเป็นลำลำธารธรรมชาติสำหรับนิทรรศการพิเศษครั้งนี้จะแบ่งกลุ่มเมืองโบราณโดยใช้ลำน้ำหรือแม่น้ำสายหลักได้แก่กลุ่มน้ำพองกลุ่มลำน้ำชีกลุ่มลำน้ำเชิญและกลุ่มอื่นๆที่เชื่อมต่อกับห้วยหรือลำธารธรรมชาติตามพื้นที่ของเมืองนั้นๆนะคะ เรามาดูกลุ่มน้ำพอง นี่ก็จะเป็นกลุ่มน้ำพองก็จะเป็นดงเมืองเอ็มอำเภอเขาสวนกวางรูปร่างจะค่อนข้างกลม บ้านท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองรูปร่างค่อนข้างเป็นวงรี บ้านเรือ บ้านเรืออำเภอภูเวียงรูปร่างวงรี กลุ่มลำน้ำชีศรีฐานอำเภอเมืองรูปร่างวงรีโนนเมืองอำเภอเมืองรูปร่างวงรีบ้านเมืองเพ็งอำเภอเมืองไผ่รูปร่างค่อนข้างกลมชัยวันอำเภอโคกโพชัยรูปร่างค่อนข้างกลม และก็กลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเมืองเก่าอำเภอพลรูปร่างค่อนข้างกลม บ้านโนนเมืองอำเภอพลรูปร่างค่อนข้างกลม เป็นลักษณะ นะคะกลุ่มลำน้ำเชิญนี่ก็จะเป็น ค่อนข้างเป็นวงกลมที่เราเห็น หลักฐานจากอากาศเนาะ ส่วนคูน้ำคันดินสองชั้น